สวัสดีจ้า ฉันคือแมวจรจัดน่ารักน่ารักหนึ่งในสี่แสนตัวในประเทศไทยเลยนะ แต่ฉันโชคดีที่มีคนเก็บฉันมาเลี้ยง แต่ก็ยังมีอีกหลายตัวที่ยังคงต้องอยู่อย่างเดียวดาย เปียกฝน ทนหนาว อื้อ น่าสงสารจังเลย แล้วรู้ไหมว่าแมวอย่างฉันนำเชื้อโรคน่ากลัวอย่างเชื้อพิษสุนัขบ้ามาสู่คนได้ด้วยนะ
เฮ้ย น่ากลัวนะเนี่ย น่ากลัวจริงๆ
ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด คนไทยเสียชีวิตจากโรคพิษสุนัขบ้าถึง สิบหก คน หนึ่งในนั้นก็ถูกแมวที่ตัวเองเลี้ยงข่วนหรือกัด แล้วไม่เข้ารับการรักษา เพราะคิดว่าไม่เป็นไร พิษสุนัขบ้าใครเป็นแล้วตายอย่างเดียวนะ เพราะเชื้อจะไปทำลายระบบประสาท
โอ้ย ไปฉีดกันเดี๋ยวนี้เลย ใครมีแมวมีหมาพาไปฉีดด่วน
ใครเป็นแล้วถึงตาย แต่จะป้องกันได้ด้วยวัคซีนนะจ๊ะ
ไปฉีดวัคซีนกันดีกว่า พาฉันไปฉีดวัคซีนหน่อย ฉันไม่อยากเป็นพิษสุนัขบ้า ใครมีแมวมีหมาพาไปฉีดวัคซีนพิษสุนัขบ้านะจ๊ะ ไม่อยากตายก็ต้องพาไปฉีดกันนะจ๊ะ